ในตอนเย็นของวันวันหนึ่ง ผมมาอยู่ที่สนามบินดอนเมือง โดยมี plan ที่จะบินไปที่จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อไปท่องเที่ยว หลังจากที่รอคอยมานาน หาจังหวะไม่ได้สักที วันนี้ได้ไปละ สมใจ เที่ยวบินที่เราจะบินกันเนี่ยนะครับ เป็นช่วงเย็นนะฮะ ประมาณหกโมงครึ่ง ประมาณนี้นะครับ โดยเราบินกับ แอร์เอเชีย นะฮะ คนค่อนข้างบางตานะครับวันนี้ เครื่องบินก็น้อยไปด้วย ใครหลายๆคนนะครับ ก่อนจะขึ้นเครื่องก็ต้องมายืนดูเครื่องบินแบบที่ผมยืนเนี่ยนะฮะ ผมมีน้องชายคนหนึ่งนะครับ ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ภาคพื้นนะครับ มาส่งโดยการขับรถมาวนเนี่ยฮะ ต่อหน้าผมเนี่ยนะครับ ก็ดีไปอีกแบบนะ หลังจากนั้นเนี่ยก็มานั่งคนเดียวนะครับ ดูเครื่องบินพังๆไปก่อนนะฮะ เพื่อรอเวลาขึ้นเครื่อง มองเครื่องบินเพลินๆดีเหมือนกัน และแล้วก็ถึงเวลาขึ้นเครื่องครับ ได้บินสักที
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับอยู่ที่ช่อง Big พาเที่ยวนะครับผม ช่องเล็กๆที่ทำให้ทุกคนเที่ยวได้กว้างขึ้นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ อี พี นี้เราพามาเที่ยวเชียงใหม่นะครับ ผมนะครับเพิ่งถึงที่สนามบินเชียงใหม่นะครับ อีกสักแป๊บหนึ่งครับกำลังจะเดินออกที่ terminal นะครับ วันนี้เรามีเพื่อนนะครับจะพามามารับนะครับ แล้วก็พาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในวันนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเดินไปรับกระเป๋าก่อนครับผม โอเคครับ เจอกัน ครับทุกคนตอนนี้นะครับ เราก็ถึงที่ผมอยู่ใน terminal นะออกมาแล้วนะครับ แต่ว่ารอเพื่อนอยู่เพื่อนยังไม่มารับเลยนะฮะ เดี๋ยวโทรตามมันก่อนว่ามันจะมารับเราหรือเปล่า <laughs> โอเคครับ คงไม่ต้องโทรหามันแล้วล่ะครับ เพราะมันไลน์มาแล้ว เดินออกมาเดี๋ยวเจอกูนะครับ เพื่อนผมชัดเจนมาก และเพื่อนผมแว้นมาแล้วครับ มันแว้นมารับเราแล้วนี่มาพร้อมกับสกูปปี้
เอาเป่าลากมาด้วยเหรอ
เพื่อนมารับแล้วเพื่อนมารับแล้วนั่นน่ะถึงแล้วถึงแล้ว
เอาเป่าลากมาด้วยเหรอ
เอากระเป๋าลากมาดิโอ้โห
ไว้นี่ไหมหรือจะถือ
ถือเดี๋ยวถือว่าเดี๋ยวถือว่าอ่ะเดี๋ยวขึ้นรถกันครับ ขึ้นรถกันนะครับทุกคน
ดูสิครับทุกคน ได้มาเชียงใหม่ลงเครื่องมาเสร็จปุ๊บเพื่อนก็พาแว้นเลยทีเดียวเชียว อ่ะ โอเค ตามนั้น
แต่แยกหน้านะ
มาวันแรกก็แว้นเลยครับทุกคน
อันนี้ไลฟ์หรือว่ายังไง
ไม่กูอัดไปตัดต่อทำ YouTube อะ
ครับผมนี่ครับถึงที่พักแล้วนะครับ อันนี้เป็นบ้านของซีนะครับผมโอ้โหยุ่งเลยนั่งมอเตอร์ไซค์มาเมื่อกี้บ้านของซีซีเนี่ยทีมทำงานเป็นอะไรนะ
อ่าเป็น ยูเอ็กซ์
ออกแบบ
ยู เอ็กซ์ ยู ไอ
เอ่อออกแบบอะไรเงี้ยซีมีหัวด้านทางด้านนี้นะครับนี่ดูบ้านที่ซีตกแต่งนี่คืนนี้เราจะพักกันที่นี่
ใช่
ว้าว
เนี่ยเงี้ยเดี๋ยวต้องเอาไปแบบว่าออกแบบที่บ้านเราบ้าง ไม่เอาที่กูถ่ายเนี่ยกูจะเอาออกแบบที่บ้านกูบ้างไง
อ๋อ
เออ
แต่ว่ามันรกไง
ไม่เป็นไร
กูก็โดนเมียด่าประจำ
<laughs> เนี่ย
โต๊ะทำงานมันก็จะรกเป็นธรรมดา
อันนี้คือโซฟาประจำตำแหน่งกูที่กูต้องนอนนี้ใช่ปะ เออโอเคจัดไป
เอาจริงมันยังมีสองที่คือไม่นอนตรงนี้
เฮ้ยกูนอนไหนก็ได้
ก็จะมีห้องข้างหลัง
ห้องน้ำ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ต้องระวังไว้ดิว่าชอบ เฮ้ยคอมมันเฮ้ยคอมมันสวยกว่าคอมตัดต่อเลยนะทุกคน
อ๋อนี่คอมทำงาน
เออ ใช้ได้ใช้ได้อันนี้มัน แนว
มันต้องทำงานมาเลยต้องเอาไว้ตั้งๆอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเอาเท่
เออเฮ้ยเดี๋ยวกูต้องเอาจอมาตะแคงอย่างนี้บ้างแล้วเนี่ยตอนตัดต่อเนี่ยดีไหม
ตัดต่อแนวขวางนะถูกแล้ว
อ๋อ เออ เออบ้านถือว่าบ้านสวยมากนี่ไม่ได้เจอซีมาประมาณสามสามปีสี่ปีทุกคนนานละ นานละเจออีกทีซีแม่งตอนที่ดอนเมืองแล้วอีกแป๊บหนึ่งจะขึ้นหลักสี่
ใช่
<laughs> ตอนนี้ตอนนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปหาข้าวกินแป๊บหนึ่งโอเคครับ
ตรงนี้ก็ได้
โต๊ะไหน
ตรงนี้ก็ได้
อ่าบางนั้นเนี่ย
และร้านที่ซีพามากินเนี่ยนะครับ ชื่อว่าร้านขัวเหล็ก นะครับ ร้านนี้อาหารค่อนข้างอร่อยนะครับ แล้วก็ตกแต่งดีนะครับ ดูมีเอ่อโคมไฟนะครับ เป็นสไตล์ล้านนาเชียงใหม่เนี่ยฮะ อาหารก็อร่อยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ มาวันแรกเพื่อนๆก็ตักอาหารให้ทานเลย ต้อนรับดีมาก ไส้อั่วก็อร่อย สลัดผักเข้าไปอีก โอ้โห ต้มยำรวมมิตรเข้าไปอีก เพื่อนๆต้องมาลองนะครับผม
ไปไหน
โอเค เราเก็บท้องวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันที่ดอยสุเทพและดอยปุยครับผม